บูลิงเอนเตอร์เทนเมนต์ภูมิใจเสนอ
ต้มยำบันเทิงต้มยำบันเทิง ต้มยำบันเทิง
ร่วมต้มยำโดย วิถีแห่งคุณภาพชาขาวเพียวริคุ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้มยำบันเทิงแซ่บเสด็จเผ็ดสะเดาพร้อมสร้างความเร้าใจมาพบกับคุณผู้ชมแล้วนะคะแหมวันนี้ยายแจ๋วของดิฉันกระซิบมาว่าช่วงนี้เวลาไปงานไหนพอเขาเห็นไมค์ต้มยำบันเทิงเป็นต้องวิ่งหนีกันหมดเอ้ย ทำไมทำอย่างนั้นล่ะคะคุณผู้ชมคะจริงๆแล้วรายการของเราเนี่ยไม่มีแนวแฉนะคะมีแต่แนวชื่นชมค่ะอย่างวันนี้ที่จะพาไปดูก็น่าชื่นชมอีกหนึ่งงานค่ะเป็นผลงานของน้องสาวคนสนิทของดิฉันน้องอิฟยุพาภักดิ์วัชราภัยที่เธอได้เปิดกิจการอันน่าจะเจริญรุ่งเรืองต่อไปในอนาคตแต่ว่าจะเป็นกิจการอะไรต้องไปชมกันเองค่ะ
ต้มยำบันเทิง
iMobile 309 DDC มือถือ MP3 ตัวจริง ฟังเพลงจุใจพร้อมเพลงใหม่จาก DDC แบบเต็มๆ
Yes, I'm real.
iMobile 309 DDC The Real MP3 Phone จาก iMobile by สามารถ
มอเตอร์ไซค์อาจเป็นของคุณ ส่งฝาหรือห่วงสปอนเซอร์แบบใดก็ได้ ชิงมอเตอร์ไซค์รวม 66 คัน ก่อน 29 ธันวาคมนี้
ลูกคุณก็เก่งแบบนี้ได้ พาเข้ามางาน e n f a ไขรหัสอัจฉริยะปี 2 โดย e n f a Grow และ e n f a Kid
ทิ้ง อันเนี้ยไม่ทิ้ง ส่วนนี่ <laughs> ไม่ทิ้ง แต่เนี่ยทิ้ง อันนี้ไม่
คัดเฉพาะตูมชามาทำชาขาว ใหม่ชาขาวเพียวริคุคูผสมเก๊กฮวย
แม้งานนี้คุณนายแจ๋วก็มาให้กำลังใจน้องสาวอิฟคนสวยด้วยนะคะ ก็น้องสาวคนเก่งของคุณนายของแจ๋วเนี่ยได้ชวนเพื่อนๆเปิดกิจการโดยใช้ชื่อว่า If and D Dance Troupe รับจัดงานต่างๆที่เกี่ยวกับการเต้นเปิดตัวสินค้าโหยสาวอิฟก็รับนะเจ้าค่ะ งานเปิดร้านก็รับเหมือนกันงานวางตลาดสินค้าอุ้ยก็รับหมดสวยรวยเก่งแบบเนี้ยไม่รู้ว่าจะเอาเงินไปเก็บไว้ที่ไหนเราไปถามกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างกับงานวันนี้
งานนี้นะคะโปรเจกต์นี้นะคะชื่อว่า If and D Dance Troupe นะคะที่เราทำกันเนี่ยเราจะทำโชว์กันขึ้นมานะคะเป็น alternative หรือว่าเป็น choice ให้กับการจัดอีเวนต์จัดงานปาร์ตี้จัดงาน launch product หรือว่า private party ก็ได้นะคะเราอยากที่จะโปรโมท industry dance เนี่ยให้แบบบูม โครมตูมตามขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
แล้วแรงบันดาลใจล่ะเจ้าคะ
ก็คงจะเป็นทีมแดนเซอร์นะคะ กลุ่ม D Dance Troupe นะคะ เพราะว่าตั้งแต่อีฟได้ทำงานกับเขาครั้งแรกสุดเลยเนี่ยอีฟก็ได้ทั้งเรียน แล้วก็ได้ทั้งทำงานทำเต้นกับเขาอะนะคะ เพราะฉะนั้นนั่นแหละก็คือแรงบันดาลใจของอีฟค่ะ
ไฮไลท์ที่จะจัดงานให้กับกลุ่มลูกค้าเนี่ยเป็นแบบไหนเจ้าคะ
ไฮไลท์เหรอคะ อยากจะบอกว่ามี 4 แบบ 4 สไตล์ใช่ไหมคะ 4 อย่างเนี่ยก็คือแบบ 4 สไตล์เลยไม่เหมือนกันโชว์ของคุณเนี่ยอยากได้อะไรพิเศษหรือเปล่า หรือว่าถ้าอยากจะให้ทำโชว์ใหม่ให้เลยแบบ ของคุณคนเดียวเลยก็สามารถด้วยเหมือนกัน
แล้วอย่างเงี้ยคุณอิฟเต้นทุกงานที่จ้างเลยหรือเปล่า
อีฟเป็น D Dance Troupe เนี่ยคือมีอีฟด้วยนะคะ <laughs> อีฟไปเต้นทุกงานเลยค่ะ ถ้าเผื่อว่าจะเอาอีฟ and D Dance Troupe ไป
ใครสนใจก็อย่าลืมอุดหนุนคุณอิฟนะเจ้าคะแหมคุ้มคุ้ม
ก็คงต้องขอแสดงความยินดีกับน้องอีฟด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้กิจการของหนูเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยล่ะค่ะ รับรองมีคนมาอุดหนุนเพียบ <laughs> แต่ถ้าพี่มีงาน <laughs> หนูมาเต้นให้พี่ฟรีได้มา
ช่วงเมนูน่าลอง คุณนายเจ้าขาปกติแจ๋วเห็นเวลาคุณนายเติมน้ำมันที่ปั๊มเนี่ยก็มีแต่แถมน้ำไม่ขวดเล็กก็ขวดใหญ่ จนแจ๋วเปิดหลังรถทำความสะอาดเนี่ยโอ้ยน้ำเต็มหลังรถไปหมดเลยล่ะเจ้าค่ะ แต่เนี่ยแจ๋วมีกิจกรรมเติมเชลดูหนังแค่บาทเดียวมาฝากเจ้าค่ะ แจ๋วเห็นวีเจวุ้นเส้นแจ๋วก็เลยต้องเข้าไปถามกันสักหน่อยนะเจ้าค่ะ ว่าวันนี้มาทำอะไร
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะวุ้นก็มาร่วมกิจกรรมกับเชลนะคะ ซึ่งวันที่ 27-28 เมษายนนี้เนี่ยนะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ชอบเติมน้ำมันนะคะ แล้วก็มาปั๊มเชลเนี่ยนะคะ 2 วันนี้นะคะเขาก็จะแจกบัตรชมภาพยนตร์เรื่อง Mission Impossible 3 นะคะ เพียงแค่ 1 บาทเท่านั้นเองคุณก็ได้ดูหนังฟรีแบบว่าเหมือนดูหนังฟรีเลยนะคะ ที่โรงภาพยนตร์ของพารากอนนั่นเองนะคะ ก็อย่าลืมมาช่วยกันเยอะๆแล้วกันนะคะ ช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ดีนะคะ มาเติมน้ำมันแค่ 350 เนี่ยก็ได้ดูหนังเหมือนดูหนังฟรีหนึ่งเรื่องเลยนะคะ คุ้มมากๆค่ะ
ใครสนใจกิจกรรมดีๆ แบบนี้ก็อย่าพลาดนะเจ้าค่ะ แจ๋วให้คุณนายไปเติมบ้างดีกว่าจะได้ไปดูหนังฟรี
วันนี้ก็ต้องลาไปแล้วค่ะ เพราะว่าหมดเวลาลงแล้วสำหรับต้มยำบันเทิงหม้ออร่อยรับรองว่าพรุ่งนี้มีอะไรแซ่บๆมาฝากคุณผู้ชมกันอีกแน่นอน วันนี้ขอบคุณโคโค่บูติกรีสอร์ทสวัสดีค่ะ
ออฟถูกท้าฟัน
อ่ะ กัด ไม่ขาว
พี่ นี่มันอะไรกันอะ
ใกล้ชิดกล้าท้า ออฟก็กล้ารับ
กึ๋ย แบบนี้เลยไม่ได้อะ
ทำไมอ่ะ
ก็แผ่นมันเป็นรอย
มานี่ AJ เล่นได้
AJ DVD พระเอกตัวจริง
สเตรปซิลยาอมฆ่าเชื้อโรคในปากและลำคอ เพื่อบรรเทาอาการเจ็บคอสเตรปซิลบรรเทาอาการเจ็บคอ
ตั้งแต่เปิดร้านมา <laughs> เงียบจนเมียถาม
จะไหวเหรอพี่
พอรู้จักซุปผงฟ้าไทย ใครกินก็ติดใจ วันนี้เมียก็ยังถาม
จะไหวเหรอพี่
เพราะมีฟ้าไทยจ่ายน้อยอร่อยมาก
นี่คือผมเสีย Dove Moisture Therapy ช่วยแม้ผมที่เสียมากให้นุ่ม และลื่นขึ้นถึง 60%เพื่อผมนุ่มลื่นจากภายในจนคุณรู้สึกได้ Dove Moisture Therapy
พร้อมปฏิบัติการลดเลือนริ้วรอยหรือยัง
ใหม่ Wrinkle Decrease Collagen Filler เติมเต็มร่องลึกของริ้วรอย ด้วยซิลิโคนกัมและคอลลาเจนไบโอสเฟียร์ ประสิทธิภาพที่พิสูจน์ได้ Wrinkle Decrease Collagen Filler จาก L'Oreal Paris